วิธีตั้งค่ารับดาว ว้าว ใครผ่านแล้วไปตั้งค่ากันเลยค่ะ กดที่แดชบอร์ดมืออาชีพ เลื่อนลงมาด้านล่าง คลิกคำว่าการสร้างรายได้ คลิกตั้งค่า คลิกเริ่มต้น ก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ให้เรากรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ วันเกิดและประเทศ ก็จะเลือกวันเกิดของเรานะคะ ลงไปได้เลยค่ะ ต่อมาประเทศนะคะ ประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ด้านท้ายๆเกือบสุดเลยนะคะ เพราะเขาเนี่ยจะเรียงตามสระค่ะ ประเทศไทยก็จะขึ้นด้วยสระไอนะคะ ก็อยู่ด้านท้ายๆเลยค่ะ เจอแล้วค่ะ คลิกเลย ก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกคลิกที่ประเภทธุรกิจ คลิกบุคคลทั่วไปหรือเจ้าของคนเดียว คลิกถัดไป เขาก็จะให้ใส่ที่อยู่หลักของเรานะคะ ใส่ที่อยู่ปัจจุบันของเราไปเลยค่ะ อย่างเช่นเราอยู่แบงคอกนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้นะคะ ก็ลองสอบถามทางด้านเว็บ Google ได้เลยนะคะอำเภอเมือง จังหวัดอะไรนะคะ ค้นหาทาง Google ได้เลยค่ะ เราก็ใส่รหัสไปรษณีย์ใส่เบอร์โทรและอีเมลนะคะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีให้เรากรอกเลขบัตรประชาชนลงไป หมายเลขจดทะเบียนภาษีไม่ต้องกรอกติ๊กถูกแล้วกดถัดไป คลิกอันแรกลิงก์บัญชีธนาคารด้วยตนเองและคลิกลิงก์วิธีการรับเงิน ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ นั่นก็คือชื่อเจ้าของบัญชีซึ่งเป็นเรา ส่วนเลข Swift Code เราใช้ของกสิกรหรือธนาคารอื่นๆ ก็ค้นหาใน Google ได้เลยนะคะ ถัดมาใส่เลขบัญชีธนาคารของเรา คลิกวิธีการรับเงิน คลิกเพิ่มข้อมูลภาษี จะเด้งขึ้นเป็นชื่อ Facebook ที่เป็นแอดมินเพจนะคะ เราก็คลิกดำเนินการต่อ รอสักครู่จะเด้งมา ให้เราติ๊กคำว่า no นะคะ นี่เลย ส่วนด้านล่างก็ no เช่นเดียวกันแล้วคลิก next ค่ะ เด้งมาหน้านี้ตรงช่อง select one นะคะ ให้เราคลิกเลือกประเทศไทยแลนด์ เลื่อนเลื่อนลงมานะคะ อยู่ตรงแถวแถวตัว T นะคะ ก็คลิกเลือกได้เลยค่ะ ตรงที่เขาติ๊กถูก I have ตรงนั้นนะคะ เขาติ๊กให้เราอยู่แล้ว เราก็คลิก next ค่ะ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ เป็นข้อมูลที่เรากรอกลงไปค่ะ แล้วคลิก next ค่ะ เด้งมาหน้านี้ก็เป็นการทวนที่อยู่ของเราคลิก next ต่อเลยค่ะ ตรงนี้ให้เราติ๊กคำว่า 0%นะคะ ติ๊กไปเลย กด next ค่ะ เด้งมาหน้านี้เขาก็ติ๊กถูกไว้ให้เราอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็รอให้เปลี่ยนเป็นหน้าถัดไปนะคะ ก็จะเด้งมาหน้านี้ค่ะ มาหน้านี้ก็ใส่ชื่อจริงนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษส่วนวันที่เนี่ยเขากรอกเป็นอัตโนมัติให้เราอยู่แล้ว คลิก next ได้เลยค่ะ รอนะคะ ก็จะเด้งมาหน้านี้ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่าง คลิกคำว่า submit form มาหน้านี้เขาก็ติ๊กถูกอัตโนมัติให้เราแล้ว เราก็แค่คลิก Done ค่ะ ก็รอประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่เลยนะคะ การตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งค่ารับดาวนะคะ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปดูคำว่าดาวนะคะ จะเป็นยังไง จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ0ดาวอยู่นะ รอ FC ส่งดาวให้เราค่ะ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว